สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ มาเจอกันกับอีกหนึ่งคลิป คลิปนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็มาขับเจ้า สามสองศูนย์ จี ซี Next Gen ครับ ตักหินคลุก คนขับเจ้า สามสองศูนย์ จี ซี น่าจะติดธุระครับ ไม่มา หรั่งเกรดเดอร์ก็ขับตักเองเลย ไม่รอแล้วครับ เดี๋ยวงานไม่เดิน <laughs> หรั่งเกรดเดอร์ก็จอดรถเกรดไว้ก่อนครับ ทีมงานลงหินคลุก ไม่ทัน กี่ตักแล้วนี่สอง สาม ก็ตักใส่เจ้าฟูซู เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส ครับ สิบ speed สามแล้ว หรั่งเกรดเดอร์ก็จะตักใส่แค่ หกตักครับ แล้วก็วัดระยะที เวลาปรับเกรดเราก็จะ ปรับเกรดได้เสมอครับ ความหนา ความกว้าง ก็จะเสมอกัน แล้วห้า ห้าแล้วครับ จริงหรือเปล่าเนาะ <laughs> มัวแต่โม้ <laughs> หกครับ บาย วันนี้จานไก่ครับมาวิ่งหินคลุกให้ เราก็ทีมงานเราก็จอดรถเกรดรถบดรถน้ำก่อนครับ ลงหินคลุกไม่ทัน <laughs> ทีมงานรถบดรถน้ำก็ยังว่างงาน <laughs> พักผ่อนบ้าง <laughs> หรั่งเกรดเดอร์ไม่ได้พักผ่อนเหมือนเขาเลยครับ จอดรถเกรดแล้วก็มาขับแมคโครครับ รถดำมีคันเดียวครับ คันเดียวก็ ไม่เป็นไรครับเทใกล้ๆรอประมาณห้านาทีครับ จอดรอไปก่อน หน้างานเราก็ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เมื่อวานก็ บิ๊กบดอัดไป แปลงนี้ครับ นี่แปลงข้างหน้านี้ครับ โอ้ถ้าได้สองคันน่าจะดี <laughs> คันเดียว ก็ต้องรอไปก่อนครับ เอาคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ